นี่ไม่ใช่โครงการก้าวคนละก้าวนะ อันนี้มันเป็นการก้าวคนละหลายหลายก้าวว่างไหม
ใช่ว่างมากถ้าได้ที่ตรงนี้แล้วแบบได้ไปญี่ปุ่นเลยนะเดินทางยาวๆได้ฟินมาก
พวกเรา Bagache Channel กลับมากันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่สถานที่เดิมที่เราเคยอยู่ คือสนามบิน hat yai
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
เรามี challenge สนุกสนุกเล็กน้อย
วิธีเล่นของเราก็คือเรานับก้าวตั้งแต่ตรงเนี้ยตั้งแต่เราเริ่มเช็คอิน จนถึงสนามบิน donmuang จุดล็อกกระเป๋าเนี่ย การเดินทางกรุงเทพเราจะใช้ทั้งหมดกี่ก้าวโดยที่ว่าอิงจาก1นาฬิกา
การนับก้าว
2โทรศัพท์มือถือนับก้าว3เครื่องเราจะหาเฉลี่ยกันว่าได้ทั้งหมดกี่ก้าวโดยที่คนแพ้วันนี้ต้องจ่ายค่าเดินทางกลับบ้านให้เรา
อืม
แล้วคุณน่ะคิดว่าทั้งหมดกี่ก้าวมาพิมพ์ลงในคอมเมนต์กันดีกว่าว่ากี่ก้าว
ไลน์กัน
แต่ละคนเช็คเลย
นะ
เช็คเลย
ตอนนี้มันโดนไป 5,693 ก้าวถ่ายรูปไว้
7,282 ก้าวแคป 3 2 1เรียบร้อย
6,100
1 2 3
โอเคนับส่วนต่างละ3คูณหาร3
โอเค ว่าจากนี้ไปอ่ะน่าจะได้2,000
2,000 แต่จะบอกก่อนนะเลขใครที่ประมาณการเอาไว้ถ้าเกินปั๊บถือว่าแพ้เลย
ถึงหรอ อ่ะ1,800แล้วกัน
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันอยู่ระหว่างกลาง2คนคนที่ใกล้ที่สุดยังไม่เลยนะคนนั้นชนะ
อืม อืม
บิ๊กว่าเท่าไหร่
1,800
เราว่า1,000
กูว่าประมาณ600อ่ะ
600
อือฮะ
ขอขัดหน่อยเถอะอยากรู้มากเลยตอนเนี้ยไปด้วยกันหมดเลยแต่เนี้ย7,900ไอ้เนี่ย6,900ทำไมกู5,000กว่าวะ
ไม่รู้
กูก็เดินเท่ามึงนะ
เมื่อเช้าออกก่อนด้วย
ใช่เมื่อเช้าออกก่อนด้วยเออว่ะว้ายจบงั้นโอเคเรามาลองดูกันว่ามันจะกี่ก้าว
เนี่ยตอนนี้เราจะต้องบินตอน4 ทุ่มตอนนี้ 2 ทุ่มกว่ามีเวลารอประมาณ
ใช่
ชั่วโมง
ก็เดี๋ยวรอไปเช็คอินทำนู่นทำนี่ก่อนที่เหลือก็ว่าง
ทำมาก
เจอกันอีกทีแล้วกัน
ว้า
ไป สมมุติว่ามันได้ประมาณ1,200ปวดห้องน้ำเหรอเธอได้เข้าห้องน้ำนะผมก้าวก็นับนะ
รู้แล้ว
จะกินเบอร์เกอร์คิงเหรอ
วิกมันจะกินอะไร
เบอร์เกอร์คิง
นี่ไงคือมันวิ่งแล้วเนี่ยเห็นปะ
วิ่งแบบพี่ตูน
เมื่อกี้มันก็แอบไปฉี่3 รอบแล้วนะคุณเห็น
รอบเดียวรอบเดียว
มันปั่นเนาะ
ไป
มันปั่นก้าวมันปั่นก้าวดูมันปั่นก้าวไปเรื่อยๆจะบอกว่าของฉันเนี่ย8,011นะแต่ของเธอที่นับไว้อะ7,200
มึงขี้โกงอ่ะมึงเดินเนาะ
ของเธอขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว
ขึ้นมา6,089
บิ๊กเหรอของบิ๊ก 6,900
เหมือนกัน จาก
6,100
ขึ้นมาเท่าไหร่ขึ้นมา 800
800 ก็เกิน600แล้วดิ
พวกมึงเดินเยอะอ่ะเอาเดากันใหม่เลยเรียวๆไปเลย
ใช้ค่า snap ค่าเดิมนะแต่ว่าเดาค่าใหม่
เราเข้ากันใหม่เพราะว่าอันเนี้ยเราแค่กระเป๋าไปเช็คอินใช่ไหมแล้วก็เดินมานั่งกินร้านกาแฟตอนเนี้ยที่บอกมันขึ้นมา800วิกก็ขึ้นมาประมาณ800ของทรายขึ้นมาประมาณเท่าไหร่
200 กว่าเอง
เมื่อกี้ตอนที่เราเดาเราคือเราก็เดากันมั่วเราก็เลยว่าจะนับใหม่ไหม
น้ำใหม่ก็ได้
นับใหม่ก็ได้ตอนแรกที่ฉันเดาไว้1,100ดูจากปริมาณการเดินอะไรอย่างงี้ขอ 2,500
เท่าไหร่ดี 3,200 อ่ะ
3,200หงทราย
3,500แหละ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวคนดูให้คุณเดากันใหม่นับตั้งแต่ตรงนี้ใหม่เดี๋ยวให้ snap กันใหม่ด้วย
ที่ snap เดิมเลย
เอา snap เลยนะ
เดิมเลย
ค่าเมื่อกี้ถ้าทุกคนสตาร์ทและหารสามได้เท่าไหร่ว่ะไปแล้ว ปั่นเฮ้ยบิ๊กปั่น
ไปไหน
ปั่นเดิน
นี่กูเขย่า
อะไรนะลืมซอสเหรอ มันมีให้แล้วในถุง
มันมีเด็กปั่นก้าวไงนี่ไม่ใช่โครงการก้าวคนละก้าวนะอันนี้มันเป็นการก้าวคนละหลายหลายก้าว
น้องรู้พี่อยากกิน
กูเป็นนกแก้วอีกแล้วเนี่ย
ทำไมครับ
มาคอ ก็เล่นมุกนี้ทุกครั้งเลย
มาสนามบิน hat yai แล้วไม่กินเบอร์คิงเหมือนมาไม่ถึง
ไม่เกี่ยว
ขึ้นเครื่องแล้วตัวใครตัวมันนะคอยดู
ขึ้นไปบิ๊กมันปัดขาเงี้ย แบบไฟมันนั่งเขย่าแขน เดี๋ยวกูไปเดินเล่นก่อนนะเดี๋ยวกูมา
อ้าวเดี๋ยวไปไหน
ฮะไปเดินเล่น
ไปไหน
ง่วง
โทรศัพท์อ่ะ
วางการ์ดไม่อยู่
กินต่อแล้ว
บิ๊กทิ้งดิ่งไง
เออทิ้งดิ่ง บอกแล้วรอพี่พัดก่อน สามทุ่ม 20ละ อยากกลับบ้านแล้วอยากอาบน้ำ
ที่นี่ไม่ได้เปิด24 ชั่วโมงใช่ไหม
4-5 ทุ่มก็น่าจะหมดแล้วมั้ง
รอบที่แล้วเรากลับกลางวัน
บินของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่
มาแล้วเปิดแล้ว
เราก็นั่งเราเนี้ยกลับ
ใช่เข้าด่านตรวจก่อนแล้วกันเข้าไปเจอข้างใน
เจอข้างในแล้ว มาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เปิดมาครับ มาครับ ปล่อยกู
ไหน ไหน
กูปวดฉี่กูยังไม่ฉี่เลยนะ
ไปแล้ว
ขึ้นเครื่องแล้วไปเราต้องวิ่งก่อนนะ เราต้องแบบให้มันขึ้น
1F
1D
ขอบคุณค่ะ
เจอกันเจอกันเจอกัน
ขอบคุณค่ะรับบัตรค่ะเหรอ
สั่นแอบสั่นแอบสั่น
แอบแล้วจุด ใครอยากรู้การขึ้นเครื่องบินทำไงไปดูคลิปแรกของเรา
ขออนุญาตนะคะขอบคุณค่ะเอ็กหน้าต่างฝั่ง
นี่ขึ้นแล้ว
ไม่เคยนั่งนี้เลย
ว่างไหม
ใช่ ว่างมากถ้าได้ที่ตรงนี้แล้วแบบ ได้ไปญี่ปุ่นเลยนะ เดินทางยาวๆได้ฟินมาก ในโทรศัพท์เป็นไงบ้างล่ะครับ
ตอนนี้เหรอตอนนี้ 8,600 ขึ้นมาประมาณ 1,500
ของฉันตอนแรก 5,800 ตอนนี้ 6,600 ขึ้นมาประมาณ800
6,100ครับที่แรกตอนนี้ 7,500 6,100ขึ้นมา 7,400
ของเราใกล้เคียงสุด
แต่อย่าลืมนะครับ ตอนเดินเข้าไปรับกระเป๋าอ่ะ อีกไกลนะครับผมเครื่องจอดแล้ว เจอกันที่นู่นแล้วกัน
Ladies and gentlemen, this is Airasia Flight 15 นำทุกท่านเดินทางสู่ท่าอากาศยาน donmuang กรุงเทพมหานครค่ะ
ออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่านจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ ดึงหน้ากากลงมา ครอบหน้ากากไว้บริเวณจมูก
If you have changed your seat during flight, as all pre-booked meals will be served according to your original seat number.
นี่เคยนั่ง hot seat ไหม Hot seat อ่ะมันไม่ เหมือนกับตรงอื่นในตรงโซนข้างหน้า เพราะว่าข้าง หน้ามันไม่มีโต๊ะ
The in-flight sales of food and beverages will be carried out shortly.
แล้วอย่างเงี้ยโต๊ะกินข้าวเราจะหากันได้ ยังไงไม่ยาก
Kindly refer to the menu to assist in making your purchase.
เพื่อเป็นเกียรติค่ะโปรดทุกท่านเดินทางมาถึงท่าอากาศยาน donmuang กรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขึ้นบัสในรอบปีนะเนี่ย
ครั้งสุดท้ายขึ้นบัสจะไปตัง
ฮ่องกง
มันเป็น flight สุดท้ายมั้งนี่มัน5 ทุ่มกว่าจะบินอีกทีนึงก็น่าจะประมาณสักตี 4ตี 5ไงเขาก็เลยจอดหนุนแต่ถ้าเกิดเป็นกลางวันก็น่าจะจอดเองนั่นแหละ หิว มึงจะซูมอะไรกันนะขนาด กระเป๋าเราอยู่เกตไหน วันนี้ได้เร็วไป
9,400ครับ
9,400
6,000
ไหนใครถ่าย
6,900
9
ของบิ๊ก 7,700
95
ต้องมาคำนวณครับส่วนต่างว่ามันได้เท่าไหร่ จาก 72 7282 ลบ 9,400 1,720 จำไว้นะ 1,720 นะเอาของทรายก่อนดีกว่าของพี่ทรายตอนแรก 6937 5693 5693 เท่ากับ 1,244 ของบิ๊กเมื่อกี้ที่เราถ่ายไว้ 7755 ลบ 6,183 เท่ากับ 1,572 ฉะนั้น
เอาสามค่าบวกกันใช่ไหม
3 ค่าบวกกันเท่ากับ 4538 หาร 3 เท่ากับ 1,512 9 ทั้งหมด คนที่ใกล้เคียงที่สุดตอนนี้ก็คงเป็นกูสินะ ของเรา 2,500 ของวิชาย 3,000 ทั้งกูก็ชนะแล้วสิ
เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ
ถ้าทีแรก
ที่แรกบิ๊กเดาไว้1,800
ตอนแรกเดาไว้ 1,100 งั้นทีแรกงั้นบิ๊กชนะ คือด้วยความโชคดีมันคืออะไรรู้ว่า ถ้าวันนี้ต่อ gate ค่ามันจะขึ้นสูง
ใช่
แต่วันนี้มันไม่ใช่ gate วันนี้มันเป็นบัสฉะนั้นมันก็เลยแบบ ลดระยะทางการเดินถ้าเกิดเดินมาขั้นต่ำประมาณ5 นาที 5 นาทีนี้ก็ประมาณสักได้อีก 1,900 เลยนะนั่นน่ะเป็นไงมีใครเดาถูกกันบ้างเอ่ย
จ่ายค่ารถสิครับรออะไรเงียบมาก donmuang ตอน5 ทุ่มเชื่อดู ค่าแท็กซี่หาร2ครับผมไม่หาร3แล้ว
ไม่ต้องจ่ายค่าแท็กซี่
ต้องไปกันแล้วนะคลิปนี้
ไปกันแล้วนะครับในผู้ชนะนะครับ แล้วก็ผู้แพ้นะครับ2คนต้องจ่ายค่าแท็กซี่นะครับกลับบ้าน
บอกมึงแล้วกูต้องแพ้แน่ๆเห็นไหมบอกแล้วเซนส์กูมา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วยละกันว่าชอบไม่ชอบคลิปเรายังไงอยากให้เพิ่มอะไรอยากให้พัฒนาตรงไหนฝากด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับพวกเรา Bagache Channel ขอบคุณค่ะ ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ต้องมีคำคมท้ายคลิปอะ
ใช่
มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลา
ฮะ
เพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
บาย
ไม่อะ